บทที่สองร้อยห้าสิบเก้า ค่าชดเชยการผิดสัญญา แม้ว่าหยานโหรรันจะมีความแข็งแกร่ง แต่ถ้าเธอดูถูกความแข็งแกร่งของหยานโหรรันจริงๆนั่นจะเป็นการไม่ประมาทจริงๆเพราะหยานโหรรันก็เปลี่ยนยุคด้วย แม้ว่าตอนนี้เธอจะล้าสมัยไปแล้ว แต่อิทธิพลของเธอก็เพียงพอที่จะดึงดูดแฟนๆได้มากพอแล้ว ดังนั้นทันทีที่โพสต์เว่ยป๋อก็ดึงดูดความสนใจของแฟนๆได้ทันที อะไรนะโหรรันถูกแทนที่เหรอ ใครตาบอดขนาดนั้น นั่นสินะบริษัทโทรมๆไหนอีกล่ะ เฮ้ยยุคนี้ก็เป็นแบบนี้ถ้าไม่ดังไม่มีคนอยู่เบื้องหลังโดนรังแกแน่ เฮ้สิ่งที่คนข้างบนพูดนั้นถูกแล้ว วงการบันเทิงมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เฮ้หยานโหรรันมันไม่ง่ายเลยเอาหน้าเจ้าแม่ เหลียงชิงอี้ไม่รู้ว่าหยานโหรรันกำลังทำอะไรอยู่ เธอหยุดชั่วคราวถอนหายใจและพูดต่อ เฮ้ sister หยานเกิดอะไรขึ้น หลานเทียนเทียนและหยูรันรันรู้เรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับคุณได้อย่างไร หยานโหรรันจ้องไปที่แฟนๆบนหน้าจอ แต่ละคนร้องตะโกนเพื่อขอความยุติธรรมให้กับเธอ ความหดหู่ในอกของเธอบรรเทาลงเมื่อเธอได้ยินเหลียงชิงอี้พูดคำเหล่านี้ อะไรนะ ใบหน้าของหยานโหรรันเปลี่ยนไปน่าเกลียดทันที เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนแม้แต่เหลียงชิงอี้ที่อยู่ข้างๆเธอก็ยังตกใจ ฉันบอกว่าหลานเทียนเทียนรู้เกี่ยวกับช่างแต่งหน้าของคุณได้อย่างไร สิ่งต่างๆในวันนี้ เธอเพิ่งพูดถึงมันทางโทรศัพท์นั่นเป็นสาเหตุที่เธอบอกว่าเธอต้องการยกเลิกสัญญา หัวใจของหยานโหรรันเต้นรัวและเธอก็หันไปมองหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเธอ เธอตกตะลึงไปสองวินาทีและลบโพสต์ไว้ป่อที่เธอเพิ่งโพสต์อย่างรวดเร็ว เธอรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยจึงวางโทรศัพท์ไปและรู้สึกกลัวอยู่พักหนึ่ง หากอีกฝ่ายยังไม่เคลื่อนไหวใดๆแล้วเธอมาบ่นก่อนคงไม่ดีมากนัก อย่างไรก็ตามการลบไว้ป่อทันทีของเธอยังคงทำให้แฟนๆสับสน โดยคิดว่าหยานโหรรันระมัดระวังเกินไป บางคนถึงกับจับภาพหน้าจอไว้ป่อของเธอและส่งต่อไปยังอินเทอร์เน็ต เนื่องจากโพสต์ไว้ป่อของหยานโหรรันมีความหมายแฝงที่แข็งแกร่ง และกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของชาวเน็ตจำนวนมาก โพสต์ไว้ป่อที่ถูกลบของหยานโหรรันก็ได้รับความนิยมในเวลาไม่นาน ทีมงานของหลานเทียนเทียนไม่ได้สนใจเว่ยป๋อนี้ในตอนแรก จนกระทั่งแฟนๆของหยานโหรรันมาที่ประตูบ้านและพูดจาหยาบคายและข่มขู่ทุกรูปแบบ ทีมงานทั้งหมดก็ตกตะลึง เมื่อมองย้อนกลับไปที่โพสต์เว่ยป๋อที่หยานโหรรันลบทันที ทุกคนโกรธมากจนแทบจะอาเจียนเป็นเลือด บ้าเอ้ยนี่มันบ้าอะไรกัน คุณกำลังเล่นกลสกปรกด้วยตัวเอง และคุณเป็นผู้กระทำความผิดบ่นก่อน เฮ้มันเป็นเรื่องปกติฉันไม่คิดว่าคนปกติจะทำแบบเธอได้ ถูกต้องหยานโหรรันคนนี้น่าจะเป็นเฉินจิงปิง แล้วบอกฉันหน่อยว่าเธอเคยมีประวัติป่วยทางจิตมาก่อนหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคิดว่ามันต้องเป็นเช่นนั้น เฮ้เฮ้ทำไมจู่ๆหยานโหรรันถึงดูคุ้นเคยกับฉันล่ะ อะไรดูคุ้นเคย ดูเหมือนว่าฉันจะเคยดูเธอและรายการวาไรตี้รวมของจ้วงเหอซวนมาก่อน และดูเหมือนว่าฉันจะไม่ชอบเธอมากนักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อ้อคุณพูดถึงเรื่องนี้และฉันก็จำได้ด้วย ฉันเคยดูรายการวาไรตี้ที่เธอกับจ้วงเหอซวนมารวมกันด้วย และฉันก็ไม่ชอบเธอมากนัก ฉันรู้สึกว่าเธอเสแสร้งเกินไป และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการแสดงออกเป็นการส่วนตัว อืมจริงๆแล้วการไล่ล่าดาวขึ้นอยู่กับดวงตาของคุณ สิ่งนี้ฉันรู้ตั้งแต่แรกเห็นว่าหยานโหรหรันไม่ใช่คนดี เดี๋ยวก่อนนอกจากนี้ดูเหมือนว่าฉันจะได้ค้นพบบางสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นอีก อะไร ก่อนหน้านี้เธอได้ทรัพยากรมาซึ่งเป็นรายการทอล์กโชว์กับจ้วงเหอซวน แค่นั้นแหละผลก็คือชื่อของเธอไม่อยู่ในรายการทอล์กโชว์ ซึ่งหมายความว่าเธอถูกถอดออกจากรายการ แล้วทีหลังฉันไปดูทอล์กโชว์นี้แล้วทายสิว่าเจออะไร อะไร นั่นคือผู้อำนวยการหยู เธออยู่ในรายการนี้ร่วมกับจ้วงเหอซวน อะไรนะ สองคนนี้เป็นแฟนกันเหรอ เป็นไปได้ยังไง ผู้อำนวยการหยูยังพูดในรายการทอล์กโชว์ว่า เธอกับจ้วงเหอซวนเป็นเพียงลูกพี่ลูกน้องกัน ให้ตายเถอะเธอเป็นญาติกับเทพบุตรจริงๆเหรอ ฉันอิจฉาจังเลย ตกลง ดังนั้นฉันมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่า หยานโหรรันคนนี้ต้องการล้างแค้นให้ตัวเอง เธอใช้ทรัพยากรที่บริษัทมอบให้เธอ จากนั้นจึงใช้โอกาสนี้โจมตีผู้อำนวยการหยู หรือบางทีเธออาจต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อแก้แค้น แล้วบอกฉันมาผู้อำนวยการหยูของเรารู้เรื่องนี้หรือเปล่า ไม่มีความคิดเห็น ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ แม้ว่าผู้อำนวยการหยูจะรู้เรื่องนี้ แต่ฉันก็จะสนับสนุนการกระทำของเธอมากยิ่งขึ้น ลองคิดดูสิพฤติกรรมของหยานโหรรัน ถ้าไม่มีอะไรอย่างอื่นเธอมีความเป็นมืออาชีพบ้างไหม การใช้งานเพื่อล้างแค้นความอาฆาตแค้นส่วนตัว นิสัยเด็กอะไรเช่นนี้ เพื่อที่จะแก้แค้นเขาจะต้องเสี่ยงกับอนาคตของตัวเองโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา ฉันคิดว่าคนแบบนี้สุดโต่งเกินไป แม้ว่าเธอจะไม่แสวงหาการแก้แค้นเป็นการส่วนตัว และไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ผู้อำนวยการอยู่ แต่ฉันไม่คิดว่าจำเป็นต้องร่วมมือกับบุคคลเช่นนั้น เพราะไม่ช้าก็เร็วเธอก็จะยังคงยอมจำนนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา จริงหรือ มีคนเห็นด้วย ฉันยังคิดว่าผู้อำนวยการอยู่พูดถูก ฉันสนับสนุนการกระทำของผู้อำนวยการอยู่ แม้ว่าเธอมีความไม่พอใจเป็นการส่วนตัวต่อหยานโหรรัน แต่เธอก็ทำเพื่อประโยชน์ของสถานการณ์โดยรวม มากกว่าเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทและงานของเรา แต่หยานโหรรันรู้ไหม นั่นคือ ฉันรู้สึกว่ามันแปลกจริงๆปีนี้ หยานโหรรันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ทำไมเธอถึงไม่มีความคิดที่เปิดกว้างตามอายุแต่เธอก็ใจแคบมากเหรอ ใครจะรู้ ฉันควรรู้คำถามนี้ฉันคิดว่าเป็นเพราะครอบครัวของฉัน นั่นสมเหตุสมผลแล้ว ไม่จำเป็นหรอกมันอาจเกิดจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเธอก็ได้ เฮ้หยุดพูดถึงเธอได้แล้วมันทำให้คนอื่นหดหู่มาก ถูกต้อง เลิกงานแล้วออกไปกินข้าวด้วยกันวันนี้จะเลี้ยง ใช่ ในสำนักงาน หลานเทียนเทียนและยูรันรันต่างก็เลื่อนดูเว่ยป๋อในเวลาเดียวกัน เพราะเรื่องของหยานโหรรันได้รับการตัดสินแล้ว ตอนนี้เธอได้ยินจากเจ้าหน้าที่ว่าดูเหมือนว่าหยานโหรรันได้รับแจ้งเรื่องการบอกเลิกสัญญา ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือรอจนถึงวันพรุ่งนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับค่าตอบแทน และเรื่องจะสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แน่นอนว่าตอนนี้อยู่รันรันมีภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการรับรองของหลงเถิงได้เริ่มขึ้นแล้ว มันหยุดไม่ได้มันเกี่ยวข้องมาก ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะไม่ใช้คนจากบริษัทของหยานโหรรันอีกเลย หยานโหรรันผลิตไปแล้วและต้องไม่ผลิตอีก นอกจากนี้การรับรองบริษัทที่คุณไม่ไว้วางใจอีกต่อไป ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดในตัวเอง บทที่สองร้อยหกสิบ คุณย่าส่งอาหาร อย่างไรก็ตามคราวนี้โฆษกหยูรันรันจะต้องเลือกเป็นการส่วนตัว ในเวลาเดียวกันที่บ้านพักส่วนตัวของครอบครัวฟู่โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์ดังขึ้นประตูห้องอ่านหนังสือถูกเปิดออก ฟู่จิงเฉินมองขึ้นไปในห้องนั่งเล่น จากนั้นยืนขึ้นเดินไปที่โซฟาหยิบโทรศัพท์บ้านขึ้นมา และเหลือบมองหน้าจอเพื่อดูหมายเลขที่ไม่คุ้นเคย เขาหยิบไมโครโฟนขึ้นมาแนบหูด้วยสีหน้าไม่ใส่ อันไหน สวัสดีคุณคือผู้อำนวยการอยู่ใช่ไหม ครับว่าไง คนที่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ได้ยินเสียงผู้มาจากพูดต่อ อ้อคุณเป็นเพื่อนของผู้อำนวยการอยู่หรือเปล่า ฉันมีของที่จะมอบให้ผู้อำนวยการอยู่ มันถูกส่งไปที่กล่องจดหมายส่วนตัวของผู้อำนวยการอยู่แล้ว มีของสำคัญอยู่ในนั้นโปรดอย่าลืมตรวจสอบด้วย เมื่อเสียงอีกด้านดังขึ้นเขาก็วางสายโทรศัพท์โดยตรง ไม่มีความลังเลเลยฟู่จิงเฉินมองไปที่โทรศัพท์ที่วางสายโดยตรง และตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นดวงตาของเขาก็กระพริบและค่อยๆมืดลง เขากลับไปอ่านหนังสือและเปิดกล่องจดหมายส่วนตัวของหยูรันรัน แน่นอนว่ามีอีเมลในกล่องจดหมายซึ่งมีความขัดแย้งในช่วงแรกระหว่างหยานโหรรันและหยูรันรัน รวมถึงการถ่ายทำของหยานโหรรันในวันนี้ ปัญหาของหยานโหรรันกับช่างแต่งหน้าของหลงเถิง และความจริงที่ว่าเธอสามารถใช้การแต่งหน้าส่วนตัวของเธอเองเพื่อที่จะแก้ปัญหา แต่เป็นหลักฐานว่าการดำเนินการถ่ายทำต้องล่าช้าออกไป รูปภาพวิดีโอชัดเจนในใจฉัน ยังมีหนทางให้หยานโหรรันได้รับทรัพยากรอีกด้วย ผ่านคำแนะนำของคนในตระกูลฟู่ ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมจะรู้ได้ทันทีว่านี่คือหวังจาจริงๆอ่านทุกอย่างในกล่องจดหมายนี้ ฟู่จิงเฉินเพิ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรออก ลีรันอีกนานแค่ไหนถึงการประชุมครั้งต่อไป โอเคประชุมเสร็จช่วยฉันเตรียมรถทันทีฉันจะต้องไปที่บริษัท หลังจากโทรออกฟู่จิงเฉินก็วางโทรศัพท์และมองดูอีเมลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ดวงตาของเขาเป็นประกาย ในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงเวลาที่หยูรันรันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วณจุดนี้บริษัทหลงเถิงยังคงสว่างไสว เนื่องจากภาระงานเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แม้ในช่วงเวลานอกเวลางานหลงเถิงก็ยังไม่มีพนักงานหยุดงาน หลานเทียนเทียนซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอยืดตัวออก รันรันไปกันเถอะหนึ่งทุ่มแล้วไปกินข้าวกันก่อน แผงขายอาหารริมถนนไปเถอะฉันจะเลี้ยงคุณเอง หยูรันรันยุ่งมานานแล้วและเธอก็หิวนิดหน่อยเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงตอบกลับ โอเคงั้นรอฉันสวมเสื้อคลุมก่อน เมื่อหยูรันรันเข้าไปในห้องเพื่อเอาเสื้อคลุมของเธอ จู่ๆโทรศัพท์ในมือของเธอก็ดังขึ้น หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและมองไปที่หมายเลขผู้โทร คือคุณย่าเหรอ ดังนั้นหยูรันรันจึงคลิกอย่างรวดเร็วเพื่อรับสาย ทันทีที่วางสายเสียงใจดีของคุณย่าก็ดังมาจากข้างในทันที รันรันที่รักคุณยังอยู่ที่บริษัทหรือเปล่า คุณทำงานเสร็จแล้วหรือยัง น้ำเสียงที่เกลี้ยกล่อมนี้ทำให้หยูรันรันตกตะลึงแต่ใจของเธอรู้สึกอบอุ่น คุณย่าฉันยังอยู่ที่บริษัทแต่ฉันค่อนข้างยุ่งอยู่แล้ว เรายังต้องทำงานให้เสร็จวันนี้เราควรกลับบ้านได้ก่อนหนึ่งทุ่ม หญิงชราพูดว่าโอ้แล้วพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ รันรันลองเดาดูสิว่าตอนนี้คุณย่าอยู่ที่ไหน หยูรันรันตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และดูเหมือนว่าเธอจะเดาอะไรบางอย่างได้และพูดอย่างไม่แน่นอนว่า คุณย่าคุณคงจะไม่มาส่งอาหารให้ฉันใช่ไหม หญิงชรามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เฮรันรันของฉันฉลาดมาก หยูรันรันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและพูดว่า คุณย่าคุณอยากมาส่งอาหารให้ฉันจริงๆเหรอ รันรันช่วงนี้งานคุณยุ่งมากและคุณย่าก็รู้เรื่องนี้ แต่คุณย่าก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ เลยขอให้ป้าของคุณทำบางอย่างใส่ในกล่องเก็บความร้อนแล้วเอาบางส่วนมาให้คุณ ไม่ต้องห่วงคุณย่ารู้รสนิยมของคุณดี อาหารที่นี่เป็นเมนูโปรดของคุณทั้งหมด ยูรันรันรู้สึกประทับใจในใจเธอไม่คิดว่าคุณย่าจะพิถีพิถันขนาดนี้ เธอคิดว่าการโทรของคุณย่าเป็นเพียงการทักทายปกติ โดยไม่คาดคิดเขาลงมือจริงๆคุณย่าขอบคุณ ยูรันรันรวบรวมคำศัพท์นับพันคำมาเป็นเวลานาน แต่เธอพูดเพียงประโยคเดียวเท่านั้นขอบคุณ ไม่เป็นไรนะรันรันที่รักของฉัน ในใจคุณย่าคุณและหลานสาวที่ดีของฉันเป็นคนเดียวกันจริงๆนอกจากนี้คุณกับจิงเฉินกำลังจะแต่งงานกัน จริงๆแล้วเราเป็นครอบครัวเดียวกันมานานแล้ว นี่คือโชคชะตา เอาลารันรันคุณย่าออกเดินทางแล้ว คุณอยู่ที่บริษัทเชื่อฟังและรอคุณย่าหน่อยคุณย่าจะมาที่นี่เร็วๆนี้ หยูรันรันตอบสนองอย่างเชื่อฟังมากจากนั้นจึงวางสายโทรศัพท์ หลังจากนั้นหลานเทียนเทียนก็ตะโกนออกไปข้างนอกสำนักงาน รันรันคุณโอเคไหม หลังจากนั้นไม่นานหยูรันรันก็เดินออกจากออฟฟิศ จากนั้นเขาก็พูดกับหลานเทียนเทียนด้วยท่าทางขอโทษ เทียนเทียนฉันขอโทษคืนนี้ฉันคงไม่สามารถไปกินข้าวกับคุณได้ หลานเทียนเทียนกระพริบตาและได้กลิ่นของการนินทาจากนั้นเธอก็มา เกิดอะไรขึ้น แฟนของคุณเหรอ ไม่ หยูรันรันจับริมฝีปากของเธอ แล้วคือใคร แม้ว่าหยูรันรันจะสงบลง แต่หลานเทียนเทียนก็สามารถมองเห็นความสุขบนใบหน้าของหยูรันรันได้อย่างง่ายดาย หัวใจของหลานเทียนเทียนเต้นรัว ดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แฟนแล้วคือ ไม่เป็นไรถ้าคุณคิดไม่ออก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลานเทียนเทียนก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ความหมายคืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับหยูรันรัน วัตถุนั้นคือใครหนุ่มหล่ออีกคนเหรอ หลานเทียนเทียนเป็นคนประเภทที่ไม่สามารถซ่อนสิ่งต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับหยูรันรัน ดูเหมือนว่าเธอจะกังวลกับเรื่องนี้มากกว่าสิ่งอื่นๆเสมอ แม้กระทั่งเรื่องงาน เมื่อเห็นการแสดงออกของเธอหยูรันรันก็พูดไม่ออก เธอเอื้อมมือออกไปและสะบัดหน้าผากของเธอ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ วันแล้ววันเล่า คุณย่าเธอกังวลว่าฉันไม่ได้กินข้าวจึงมาที่นี่เพื่อเอาอาหารมาให้ หลานเทียนเทียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะเบาๆอาปรากฏว่าคุณย่ากำลังส่งอาหารให้หลานสะใภ้ในอนาคต หลานเทียนเทียน ใบหน้าของหยูรันรันเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังจากถูกล้อเล่น เธอไล่ตามหลานเทียนเทียนเธอต้องการสอนบทเรียนให้เธอ เฮ้เฮ้สุภาพบุรุษพูดแต่ไม่ใช้มือ หลานเทียนเทียนหลบ ฉันไม่ใช่สุภาพบุรุษ หยูรันรันหัวเราะเบาๆ ทั้งสองหัวเราะอยู่พักหนึ่งและหลานเทียนเทียนก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อนของเธอ ในทางกลับกันหยูรันรันอยู่ในบริษัทเพื่อรอหญิงชรา ในช่วงเวลานี้เนื่องจากเธอเบื่อเกินไปเธอจึงเริ่มดูวิดีโอสั้นๆ จากนั้นเธอก็ไปเจอวิดีโอแบบนี้ บล็อกเกอร์คนหนึ่งแก้ไขนักแสดงหญิงยอดนิยมน้อยกว่าทศวรรษหนึ่งและได้รับการถูกใจมากมาย อย่างไรก็ตามยิ่งหยูรันรันมองมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าบุคคลนี้ดูคุ้นเคยมากเท่านั้น บทที่สองร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้ทุกคนตกตะลึง หยูรันรันตกตะลึงไป สองสาม วินาทีแล้วมองอย่างระมัดระวัง ในที่สุดเธอก็จำได้ บุคคลข้างต้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ขู่ให้เธอมอบนาฬิกาให้เธอตอนที่เธอซื้อนาฬิกาในวันนั้น หยูรันรันหรี่ตาของเธอแล้วครุ่นคิด ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อเธอไปซื้อนาฬิกา ผู้หญิงคนหนึ่งในสองคนก็มีสีหน้าแบบนั้น เธอยังถามหยูรันรันว่าทำไมเธอถึงจำเธอไม่ได้ ปรากฏว่าเขาเป็นศิลปิน อย่างไรก็ตามเหมิงชีหลานไม่ได้อยู่ในใจของหยูรันรันนานเกินไปและหายตัวไป หยูรันรันยังคงดูวิดีโอต่อไปโดยวางแผนที่จะใช้เวลานี้อย่างสบายใจ อีกด้านหนึ่งบ้านพักส่วนตัวของฟู่ หญิงชราขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังหลงเถิงกรุ๊ป และอีกด้านหนึ่งเหมิงชีหลานและส่วนสือชีก็ขึ้นรถพร้อมกัน พี่สาวชีหลานหญิงชราแห่งตระกูลฟู่ออกเดินทางแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะไปที่หลงเถิงกรุ๊ป เหมิงชีหลานพยักหน้า ใช่ฉันรู้ ส่วนซือชีสับสนเล็กน้อย ชีหลานเราอยากจะติดตามจริงๆหรือ นั่นสินะบางทีหญิงชราอาจจะไปบริษัทเพราะว่าเธอมีเรื่องต้องทำชั่วคราว ถึงเราไปก็อาจไม่เจอพวกเขาเลย และที่สำคัญที่สุดคือจะดีกว่าไหมถ้าเราดำเนินไปแบบนี้ เหมิงชีหลานพูดอย่างใจเย็น ใช่แม้ว่านี่จะดูหุนหันพลันแล่นแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม อีกอย่างแค่ติดตามดู ถ้ามีโอกาสจริงๆฉันก็จะแนะนำตัวเอง ส่วนสือชีก็พยักหน้าเช่นกัน เมื่อเธอมองไปที่เหมิงชีหลานเธอดูเศร้าและเสียใจเล็กน้อย เธอยังจำได้ว่าเมื่อเธอเริ่มติดตามเหมิงชีหลานเป็นครั้งแรก เธอพบว่าเหมิงชีหลานนั้นมีพรสวรรค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในวงการบันเทิงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่เขาปฏิบัติต่อผู้คนหรือวิธีที่เขาทำสิ่งต่างๆเขาเป็นคนดีมาก แต่ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังจืดชืดอยู่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เธอยังทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหมิงฉีหลาน ในภาพยนตร์และซีรีส์ทางโทรทัศน์บางเรื่องด้วยทรัพยากรที่ดีขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามมีบางส่วนถูกตัดขาดหรือทรัพยากรถูกปล้น เป็นผลให้ละครที่เหมิงฉีหลานแสดงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถูกคนอื่นแย่งชิงไปหากพวกเขาได้รับความนิยม บทบาทที่เธอเล่นยังคงอุ่นๆและไม่มีจุดเด่น ถ้าเหมิงชีหลานอายุน้อยกว่าสิบปีสิ่งเหล่านี้ก็คงไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เหมิงชีหลานไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เธออายุเกือบสามสิบปีโอกาสสำหรับเธอเหลือน้อยมาก ตอนนี้ถ้าเธอไม่ต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย เธอเกรงว่าอาชีพในวงการบันเทิงของเหมิงชีหลานจะเป็นแบบนี้ในที่สุด รถกำลังขับอยู่บนทางหลวงและไม่นานก็มาถึงชั้นล่างของบริษัท หญิงชรามาถึงบริษัทล่วงหน้าแล้วเดินตรงขึ้นไป เมื่อเหมิงชีหลานและซวนซือฉีมาถึงพวกเขาไม่เห็นหญิงชรา เธอทำอะไรไม่ถูกนิดหน่อยเลยทำได้แต่ลงไปชั้นล่างที่บริษัทแล้วถามแผนกต้อนรับ อ้าวหญิงชรามาก่อนเหรอ เธออยู่ในลิฟต์แล้ว อยู่ตรงนั้น ตกลงขอบคุณ เหมิงชีหลานและซวนซือฉีพยักหน้าขอบคุณ เขาขึ้นลิฟต์ด้วย บริษัทอยู่บนชั้นที่ยี่สิบฝ่ายปฏิบัติการ หยูรันรันไม่รู้ว่าเธอหลับไปเมื่อไหร่ยังมีเอกสารอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศแล้ว ดูเหมือนว่ามีสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาด เมื่อนึกถึงไฟล์ที่เธอยังไม่ได้ประมวลผล หยูรันรันก็กัดริมฝีปากด้วยความรำคาญ เป็นไปได้ไหมว่าเธอกำลังเดินละเมอ เธอจึงลุกจากเตียงอย่างรวดเร็วและมองไปรอบๆเตียง แต่ไม่พบรองเท้าของตัวเอง เธอเพิ่งลุกจากเตียงประตูแล้วเปิดออกและหยูรันรันก็เดินออกไป อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและยกเปลือกตาขึ้น ทันใดนั้นร่างกายของเธอก็ดูเหมือนจะติดอยู่ในอากาศ เธอเห็นห้องประชุมขนาดใหญ่อยู่นอกประตู และที่หัวโต๊ะห้องประชุมคือฟู่จิงเฉิน ทั้งสองด้านของเขามีชายห้าหรือหกคนสวมสูทและเนคไท โดยมีอายุต่างกันแต่อายุเฉลี่ยค่อนข้างสูงมาก ในขณะนี้หลายคนจ้องมองเธอด้วยสีหน้าที่แตกต่างกัน รวมถึงความสับสนตกใจความลำบากใจ และบ่งบอกถึงความไม่เห็นด้วยและดูถูก หยูรันรันยังคงมีผมยาวและเสื้อเชิ้ตหลวมๆของเธอค่อนข้างยับ โดยมีกระดุมสองเม็ดเปิดอยู่ที่ปกเสื้อ เมื่อต้องเผชิญกับบรรยากาศที่เงียบงันและอึดอัดในขณะนี้ คอปกที่เอียงก็หลุดและเลื่อนลงมาจากไหล่ขวาของเธอ เสื้อเชิ้ตสีขาวบนร่างกายส่วนบนของหยูรันรันยังคงทำจากผ้าไหม เมื่อเธอหลับไปเธอก็ถอดเสื้อคลุมออก แม้ว่าคุณภาพของเสื้อจะไม่เผยให้เห็นหน้าอกของเธอ แต่ไหล่เรียบที่ถูกเปิดเผยกลับถูกเปิดออกในแนวทแยง พาดผ่านเสื้อยังอดไม่ได้ที่จะคิดอย่างบ้าคลั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหน้าตายุ่งๆของเธอ มันยากที่จะไม่จินตนาการว่าเธอเจออะไรมาบ้าง หลายคนไม่สามารถโต้ตอบได้ พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่า ซี อี โอ ชาวพุทธและนักพรตของพวกเขา รู้วิธีซ่อนหญิงสาวไว้ในบ้านสีทองจริงๆยิ่งกว่านั้น หญิงสาวคนนี้ยังเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการอยู่รันรัน แต่ทันใดนั้นฟู่จิงเฉินก็ลุกขึ้นยืนเดินไปหาหยูรันรันและดึงคอเสื้อของเธอขึ้น จากนั้นเขาก็ก้มลงมาอุ้มเธอขึ้น และเมื่อมองเห็นทุกคนแล้วเขาก็อุ้มเธอขึ้น เดินผ่านทุกคนไปวางเธอบนโซฟา จากนั้นเขาก็พบรองเท้าของเธอนั่งลงมาช่วยเธอสวมทีละข้างแล้วผูกเชือกอย่างดี หยูรันรันต้องการที่จะถอยเท้าของเธอออกไปครู่หนึ่ง แต่ฟู่จิงเฉินจับไว้อย่างเงียบๆบางทีเธออาจจะเพิ่งตื่นหรือมันเป็นภาพลวงตา หรือบางทีเขาอาจจะแตกต่างออกไปในบริษัทและต่อหน้าเธอ มีชั้นของความเย็นชาอยู่ในคิ้วที่ชัดเจนและหมองคล้ำและภูมิปัญญาที่สงบบนร่างกายของเขานำพาภูมิปัญญาที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ เหมือนกับภูเขาที่ไม่ขยับเขยื้อนในระยะไกล แยกจากกันด้วยหมอกยามเช้าและยามเย็น เสน่ห์ถูกซ่อนไว้อย่างลึกซึ้ง ศักดิ์ศรีของเขาแบบนี้ดูเหมือนจะทำให้ระยะห่างระหว่างคนทั้งสองกว้างขึ้นในทันใด ไม่ต้องพูดถึงการก้มตัวและคุกเข่าช่วยผู้หญิงผูกรองเท้า แม้แต่ผู้บริหารระดับสูงในบริเวณใกล้เคียง ก็ไม่สามารถซ่อนความตกใจในสายตาของพวกเขาได้ ซึ่งทำลายความเข้าใจของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมการวางตัวของฟู่จิงเฉินในวันนี้ได้ ทุกคนออกไปก่อน เสียงทุ้มๆทว่าสง่างามดังขึ้น และผู้บริหารระดับสูงหลายคนก็เบือนหน้าไปทางอื่นทันที และออกจากสำนักงานอย่างเร่งรีบ หยูรันรันไม่ได้พูดอยู่พักหนึ่ง แต่มองดูคิ้วของฟู่จิงเฉินอย่างเงียบๆจมอยู่กับความคิดเล็กน้อย หลังจากนั้นครู่หนึ่งฟู่จิงเฉินก็เงยหน้าขึ้นมอง และเห็นการค้นหาและความลังเลในดวงตาของหยูรันรันความเยือกเย็นระหว่างคิ้ว และดวงตาของเขาค่อยๆหายไปและเขาก็ขดริมฝีปากเล็กน้อย คุณกำลังคิดอะไรอยู่ มีรอยยิ้มอ่อนโยนในน้ำเสียงของเขาเหมือนกับบนใบหน้าของเขา หยูรันรันรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยนี่คือฟู่จิงเฉินในสายตาของเธอ ฉันหลับไปตอนไหน คุณยังไม่ได้อ่านเอกสารเลยผู้อำนวยการอยู่ของเรา ฟู่จิงเฉินเอื้อมมือไปแตะหน้าผากของเธอแล้วลุกขึ้นยืน